สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือว่าเซอร์ไพรส์สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้ เป็นเรื่องใหญ่สำคัญ เป็นเรื่องที่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้นะคะ ก็แล้วแต่พี่ไพ่จะบอกเลยนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวม หรือเรียกว่าเป็นแนวทางหรือ guideline เป็น general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสติ แล้วก็มารับกำลังใจดีๆ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นแล้วแต่พี่ไพ่จะเตือนเลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็ถือว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะอย่าลืมนะถ้าเรารับกำลังใจดีๆ หรือพลังงานดีๆ อย่าลืมส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่รับอย่างเดียวไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นเลยไม่ได้นะคะ การส่งต่อพลังงานดีๆเราจะยิ่งได้นะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เสียตังค์ใดๆนะคะ การให้กำลังใจผู้อื่นเนาะ โอเคสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือแจ้งไว้ก่อนกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด นี่คือ character และแนวทางในการทำนายตลอด 9 ปีเกือบ 10 ปีในการทำคลิป YouTube หรือการดูดวงแล้วนะคะฉะนั้นใน YouTube มันปรับได้นะคะ มันจะเป็นฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ เรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับได้เลย ถ้าทุกคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆ แต่ถ้าอยากเร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนกิ่งฟ้านะคะ นอกจากการดูคลิปเราต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนช่องทุกๆท่านนะคะ ที่ส่ง Super Thanks กันมาล้นหลามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีในการอุดหนุนตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะใน store หรือร้านค้านะคะ ด้านล่างใต้ description นะคะ หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าแล้วก็เลื่อนไปขวาสุดเลยเป็น store หรือร้านค้านะคะ ถ้าคุณกดตะกร้าของกิ่งฟ้าหรือว่าส่ง Super Thanks มาให้กิ่งฟ้าก็จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube เล็กๆน้อยๆนะคะเรียกว่าค่าคอมเล็กน้อยนะคะ ในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆนะคะทำเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นประหนึ่งว่าชีวิตประจำวันของกิ่งฟ้าแล้วว่าค่ะนะคะ ก็อยู่กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆตราบที่กิ่งฟ้ายังสุขภาพร่างกายไหวแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการสนับสนุนอยากจากใจจริงๆนะคะ หรือบางท่านก็แค่กดไลค์กด subscribe ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีพิจิกค่ะ relaxation joy ความสุขมานะจ๊ะ not sure คือการบำรุงเลี้ยงดูนะ โอเค Ace of Swords อู้ The Sun ขึ้นมาด้วยเลิศ Eight of Swords Knight of Cups Six of Cups Six of Pentacles Knight of Wands The Death Nine of Wands Two of Swords Ace of Cups Four of Pentacles พระแม่ธรณีดีมาก พระแม่อุมาเทวีอ๋อของคุณขึ้นพระแม่อุมาทั้งนี่นะคะในไพ่พระพิฆเนศแล้วก็อันนี้เลยเป็นไพ่ใบพิเศษเนาะ พระแม่อุมาขึ้นมาด้วย แล้วก็พระอุปคุตดีมากค่ะโอเคพลังงานขึ้นชัดเจนว่าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่หรือว่าเป็นดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีที่แท้ทรู ดวงของคุณกำลังจะเปิดรับไปสู่ทางที่ดีถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคกับชีวิตเลยนะคะแต่มันต้องไม่โอเคจริงๆไม่ใช่ว่าเราคิดไปเองนะคะหรือเราตัดสินชีวิตของตัวเองไปในทางที่มันไม่ดีตั้งแต่ต้นไม่เอานะคะคือกิ่งฟ้าไม่อยากให้คุณมองอะไรที่มันเป็นแง่ไม่ดีแต่มองบนความเป็นจริงแหละไม่ได้หลอกลวงตัวเองเนาะแล้วก็ไม่ใช่ว่าโลกสวยเกินไปแต่ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่มันไม่ดีจริงๆอ่ะกิ่งฟ้าพูดเลยหลุดพ้นแน่นอน หลุดพ้นจากคนที่มันไม่ใช่คนที่มันไม่ดีหรือเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะคะคุณกำลังจะเจอเหตุการณ์ที่ดีเจอความสุข บางคนอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายบางคนอาจจะมีการไปจดทะเบียนสมรสบางท่านอาจจะแปลว่าได้รับข่าวดีในด้านต่างๆโอ้พลังงานขึ้นข่าวดีมากๆแล้วก็ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์โอ้ The Sun ขึ้นมาคือเลิศมากแม่แต่มันก็จะมีคำเตือนว่าช่วงนี้ระวังเรื่องระบบสายตาปวดหัวปวดศีรษะหรือว่าบางทีบางครั้งใช้สายตาเยอะเกินไประวังตาแห้งหรือว่าปวดขมับเบ้าตาปวดหัวมันลามได้เรื่องสุขภาพระวังนิดนึงแล้วก็ระวังในเรื่องของคำว่า Office Syndrome ปวดคอบ่าไหล่ระวังให้มากนะคะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือคนเราอะกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าต้องปิดหูปิดตากับบางเรื่องบ้าง เป็นกับสิ่งที่แบบมันไม่จำเป็นนะคะหมายถึงว่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ควรปิดหูปิดตานะคะแต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันสามารถละวางได้ปิดหูปิดตาได้จงปิดหูปิดตาเพราะว่าไม่มีอะไรที่ perfect หรือว่าดี 100% นะคะอย่าให้ชีวิตของเราต้อง perfectionist เกินไปบางคนแบบเป็นแบบมนุษย์ perfectionist นะคะมันไม่ผิดค่ะกิ่งฟ้าก็เป็นแต่บางสิ่งบางอย่างอย่าตึงมากจนเกินไปหย่อนลงมาบ้างไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราจะเครียดเกินไปกิ่งฟ้าเป็นห่วงความรู้สึกและจิตใจของคุณมากกว่านะคะฉะนั้นอันนี้ตรงนี้ดูเป็นแนวทางนะถัดไปนะคะ ดวงคุณนะคะเหมือนอาจจะแปลว่าช่วงนี้จะได้รับความยุติธรรมแล้วก็มีโอกาสที่เราเองอาจจะมีการไปทำบุญหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่น กิ่งฟ้าบอกเสมอทำบุญหรือเป็นคนดีเป็นได้แล้วดีนะแต่อย่าเป็นแล้วหรือช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราเดือดร้อนทุกอย่างต้องอยู่บนความเหมาะสมและพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะเอาแบบที่เราไม่ลำบากใจหรือเดือดร้อนหรือกลับมาเครียดทีหลังเมื่อเราให้ไปแล้วนะคะแต่อีกมุมนึงกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าบุญหรือสิ่งที่เรากระทำดีต่อไปอ่ะหรือว่าสิ่งที่เราเพิ่งทำไปมันก็จะทำให้เราเจอสิ่งดีๆสืบทอดไปนั่นเองนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือว่ามีคนมาเสนองานหรือเสนอสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าบางคนทำงานโอเวอร์โหลดทำงานหนักเกินไปหาเวลาพักผ่อนบ้างหรือพักสมองบ้างก็ดีแต่บางคนอาจจะแปลว่าถ้าเราขี้เกียจต้องกลับมาขยันหน่อยนะคะเป็นต้องกระตุ้นนะแต่ช่วงนี้คุณต้องใช้ความคิด สติปัญญาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าอะไรที่เกี่ยวถ้าบางคนทำงานที่พวกแนวอสังหาริมทรัพย์พืชขออภัยค่ะพืชสวนไร่นาที่ดินอสังหาต่างๆช่วงนี้ดีออร์แกนิกต่างๆดีหรือว่าอะไรที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามของประดับตกแต่งของที่มีกลิ่นหอมดอกไม้การใช้ ความครีเอทีฟการจินตนาการศิลปะต่างๆดีมากๆแบบอาชีพต้องใช้อารมณ์สุนทรีนิดนึงติดๆนิดนึงอ่ะจะค่อนข้างดี ช่วงนี้แบบเขาเรียกว่าดวงมันขึ้นนะคะอาชีพอื่นๆที่กิ่งฟ้าอาจจะไม่ได้เอ่ยก็ดีนะคะแต่แค่ว่า category จะดวงจะขึ้นกว่าปกติเท่านั้นเองกิ่งฟ้าคงเอ่ยไม่หมดทุกอาชีพในหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ พลังงานขึ้นว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าสืบทอดกันมาบางคนอาจจะได้รับรางวัลได้รับการชื่นชมการชื่นชอบมีอำนาจมีบารมีคุณมีความสามารถครบถ้วนมากๆอาจจะแปลว่ามีความเขาเรียกว่าคุณเองช่วงนี้เหมือนได้รับการชื่นชมจริงๆชื่นชอบด้วยแล้วก็ได้รับการยอมรับมากๆเลยนะคะบางคนกำลังมีบุตรมีลูกอยู่ก็ ถือว่าดีมากๆนะคะเหมือนบางคนอาจจะแบบว่า มีโอกาสที่จะมีคน support เราดีหรือว่าอาจจะแปลว่าบางคนอาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่านะคะต่างๆมาอะไรเงี้ยนะคะเพราะไพ่ขึ้นเหมือนแบบแม่อุ้มลูกค่ะเนี่ยขึ้นทั้งสองใบติดกันเลยมันก็จะเหมือนแบบมีนารีอุปถัมภ์มีคนอุปถัมภ์หรืออาจจะแปลว่าได้ของบางอย่างที่รู้สึกว่ามีค่ามากๆสำหรับตัวเราเราอาจจะซื้อมาเองหรือว่ามีคนให้มาก็เป็นได้แต่ของล้ำค่าของมีค่าสามารถเป็นข่าวดีในเหตุการณ์ต่างๆบางคนบอกสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีได้งานที่ใช่อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นหรือได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะเป็นข่าวดีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วง15วันนี้นะคะแล้วไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์อะไรที่มันไม่ดีหลุดพ้นจริงๆก็เหมือนพระแม่ธรณีแหละการแก้อาถรรพ์การหลุดพ้น แล้วก็อะไรที่มันเป็นสิ่งชั่วร้ายกำลังจะออกไปจากชีวิตของเราหรือคนที่มันไม่ดีกำลังจะออกไปแล้วไพ่ขึ้นคนดีผีคุ้มถ้าเราหมั่นกระทำสิ่งดีหมั่นกระทำในความดีต่างๆกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองเราและทำให้เราเป็นเศรษฐี <laughs> ทำให้เรามีเงินมีทองเข้ามาอาจจะส่งเสริมในเรื่องการเงินของเราก็ได้เนี่ยไพ่ขึ้นเศรษฐีขึ้นมานะคะเราจะเป็นเศรษฐีไปด้วยกันนี่นะคะแต่ขอพูดเสริมนิดนึงอาจจะ เหมือนมันไม่เชิงนอกเรื่องหรอกแต่มันอาจจะเป็นอะไรที่อาจจะมากกว่าตรงนี้นิดนึงนะคะคือถ้าเรามีหิ้งพระไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือสถานที่ทำงานของเรานะคะถ้าเราแบบมีบูชาโต๊ะหมู่บูชาเล็กๆหรือว่าเรามีห้องพระเลยหมั่นดูแลทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนิดนึงอย่าให้มีฝุ่นเยอะเปลี่ยนน้ำด้วยทุกวันพระได้จะยิ่งดีนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าบางทีเราลืมไปเราไปไหว้พระนอกบ้านแต่เราลืมดูแลพระในบ้านพระในบ้านนอกจากเป็นแบบพระพุทธรูปแล้วต่างๆก็คือคนที่มีพระคุณคนที่ดีกับเรากิ่งฟ้าเข้าใจนะโลกเรามีหลากหลายมุมแต่ถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณอย่างเช่นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมเคารพนับถือท่านหรือว่าเขาเรียกว่าอย่าลืมบุญคุณพวกเขาด้วยละกันแค่นั้นนะคะแต่ทุกอย่างทำเท่าที่เราไหวนะกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆที่เหลืออยู่ที่ตัวเรานะคะแล้วก็หมั่นดูแลหิ้งพระหมั่นดูแลแหล่งพลังงานของเราคือหิ้งพระของเรานั่นเองนะคะ ทำความสะอาดนิดนึงนะคะจัดเป็นให้เป็นระเบียบนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจปล่อยให้ฝุ่นเขลอะกลางแล้วก็รกสกปรกไม่เอานะคะบางคนถวายพวกพวงมาลัยดอกไม้เปลี่ยนบ้างถ้ามันแห้งเหี่ยวแล้วไม่ใช่วางทิ้งไว้อย่างนั้นเลยไม่เอานะคะอ่ะโอ้แล้วไพ่ขึ้นรวยโอ้ทำไมของคุณขึ้นมาหมดเลยอะเดี๋ยวกิ่งฟ้าย้ายตัวเองมาอยู่ราศีพิจิกเลยนะคะขึ้นทั้งรวยและก็เศรษฐีฉะนั้นการเงินของคุณช่วงนี้เงินจะกอบโกยเป็นกอบเป็นกำหรืออาจจะแปลว่ามีงานวิ่งเข้าชนดีมากๆหรือว่ามีโอกาสในเรื่องการทำเงินหรือช่องทางในการทำเงินมากกว่าปกติเงินทองของคุณไหลมาเทมาดีเลิศเวอร์ดีมากๆนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเราทำบุญกุศลอะไรก็ตามแต่อย่างเช่นกิ่งฟ้าบางทีทำบุญใหญ่ๆอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าหรือสวดมนต์กิ่งฟ้าก็จะโพสต์ลงให้ทุกท่านมาอนุโมทนาบุญกันนะคะหรือแบบเราเองอาจจะเป็นการแชร์บุญ เป็นสะพานบุญก็ได้นะคะ แต่ต้องดูนิดนึงว่าไอ้ที่เราแชร์ออกไปอ่ะเขาทำบุญจริงๆหรือเปล่าเป็นแหล่งที่ถูกต้องแหล่งที่ไว้ใจได้หรือเปล่าด้วยนะคะสแกนนิดหนึ่งนะแล้วก็สะพานบุญสามารถเป็นได้ว่าอาจจะมี connection มีคนคอยช่วยเหลือเราหรือเราอาจจะไปเจอคนดีๆที่แบบเป็น connection มาช่วยเหลือเราทำให้เราแบบว่า เติบโตในเรื่องการทำงานหรือว่าเจอช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นในชีวิตนั่นเองโอ้พลังงานขึ้นดีดีมากๆดีนะคะเอาเป็นว่าขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆแล้วก็ฟาดเคราะห์นะคะพระอุตคุปขึ้นมาคือฟาดเคราะห์สิ่งที่เลวร้ายจะหลุดพ้นออกไปหมั่นทำบุญทำกุศลหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิด้วยนะคะแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะดีต่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยแล้วก็ยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะสิ่งเหล่านี้คือเราเองนะคะจะต้องแบบว่าเอากำลังใจตรงนี้ไปแต่ไม่หลงไปหลงระเริงกับมันแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่เอาไปเครียดกับมันเอาไว้เพื่อเรามาระวังตัวเองแค่นั้นพอนะคะเป็นคำเตือนสอนใจให้กับตัวเราก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้ขอให้ทุกท่านพบเจอความสุขความเจริญมากๆนะคะราศีพิจิกสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือกดใน Store หรือว่าร้านค้าด้านล่างในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะนะคะกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆจาก Super Thanks แล้วก็
ท่านใดที่กดตะกร้าก็จะได้เล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะ หรือว่าเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok และ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ